ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นมีที่มาพี่น้องเอ้ยเขา นะครับ แต่เพิ่นก็เน้นให้วิ่ง ครับเมื่อวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะ16พฤษภาคม 2568 รัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง 251 309ครับเลขล่างก็ออก 87เนาะพี่น้องเนาะ โอ้แต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะพี่น้อง <coughs> เพิ่นเน้นเก้าอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เลขเด่นมีที่มาพี่น้องเอ้ย เน้นวิ่ง บนล่างวิ่ง 6 กับ 9 พี่น้อง ครับคุณดู ไกลๆจักหน่อยพี่น้อง มาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 90นะพี่น้องเด้อ เข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะ ครับเลขออก 09นะครับ แต่ว่าจับเลข3ตัวเป็น097 <laughs> สิได้ ครับเอาไผโศกไผมันพอแต้มก็ดีใจนำได้พี่น้องเด้อ ฉะนั้นแล้วงวดที่มาเนี่ยขอให้เขาปังๆอีก แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะพี่น้องเนาะ ครับเลขเด่นมีที่มาเน้นวิ่งมันว่า ครับไปเบิ่งนำกันพี่น้อง 1 มิถุนายนเนาะพี่น้อง ครับคือเก่าพี่น้องเพิ่นก็ว่าเน้นวิ่งคือเก่าหั่นล่ะ ครับ ครับบนล่างวิ่ง ครับ0กับ1พี่น้อง ครับวิ่งได้เลยพี่น้องบนล่าง0กับ1นะครับ ครับอันนี้ส่วนจับคู่ให้พี่น้อง03 04 08นะครับ อันนี้หลักหนึ่งนะพี่น้อง31 41 81นะครับ วันนี้ชุดเน้นเพิ่นนะพี่น้อง หลักศูนย์เพิ่นเน้นที่08แล้วก็81นะครับ เน้นสองหาง ครับอย่าลืมกลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้เบิ่งเลข3ตัว281 308นะครับ เอาสองหางเนาะพี่น้องเนาะเลข3ตัว ครับเพิ่นบอกว่าจะเริ่มกลับตัวไว้นำเด้อเด้อพี่น้อง วันที่ผ่านมา90เลขออก09เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ มักสอบตัวใดก็อย่าลืมได้พี่น้องเด้อเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มก็ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเลขเด่นมีที่มาเนาะอาจารย์เพิ่นให้มา ครับบ่ประสงค์ออกนาม เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม